ฮึ อี เพลง แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ เฮือ เต็มหน้า แกก็ควรหลบให้ได้สิ ฮะ เวลาที่เราใช้ skill สำเร็จเราต้องรอก่อนสักพักหนึ่ง ถึงจะใช้ skill ได้อีกครั้ง ย่อๆนี่เป็นสิ่งที่เรารู้เรียกกันว่า skill กำลัง cooldown โถ่ย เพลงแต่ถ้าเราใช้ skill โดยไม่นึกถึงการ cooldown ดอกนี้ส่งตรงถึงแกแน่นอน อี เวลาฉันใช้ skill ไม่ได้ เปี้ยงเอื้อ เท่ากับเราเปิดช่องโหว่ให้ศัตรูโจมตีแบบเน้นๆ ไอ้สารเลวเอ้ย เลิกเหลี่ยมสักทีสิวะ ฮะ มันหายไปไหนแล้ว หัว ฮะฮะฮะอะไรอะไร ตูม เฮือ ไอ้เวรเอ้ย แกบอกหัวนี่ หัว อะ อีกแล้วเหรอ รอบนี้มันจะโจมตีตรงไหนวะเนี่ย มันจะโจมตีท้องฉันอีกหรือเปล่านะ เปี้ยง เฮือ หัว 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 เอื้ออะโอ๊ย เอื้อ หัว <laughs> เหี้ยพระเอกคนเหลี่ยมเลย เฮือสภาพ ฮึ หืม อะไรเนี่ย ไม่ได้มีแค่ฉันที่ทำที่นี่เละเทะนะ แต่ฉันโจมตีมันก่อน และมันคือคนที่ล้มไปกองกับพื้น ทั้งๆที่ฉันไม่ได้แผลเลยสักนิด โดจุนกับเพื่อน พวกนั้นก็หายไปแล้ว ฉันควรทำยังไงล่ะ ทีนี้ หืม แย่ละตำรวจมา เอาวะ ฉันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว โอ้โห ซัดหน้าตัวเอง หมอบ แล้วก็กองกับพื้น <laughs> เหี้ยพระเอกโคตรเหลี่ยมเลย เวอร์อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ เมื่อกี้มึงยังต่อยกูอยู่เลย ไอ้สารเลว ย่า ฮะ ตำรวจครับ ตรงนี้ครับ โอ้ย <laughs> พระเอกโคตรเหลี่ยม ขอร้องล่ะ หยุดทำลายฉันสักทีเถอะนะ
ชูมือขึ้น อย่าคิดขัดขืนนะ
โอ้โห นี่เสียงตำรวจเลยเนี่ย อีฮิฮิฮิดูเหมือนฉันจะชนะแล้ว แถมตำรวจก็ยังเข้าข้างฉันด้วย เพราะฉันเก่งเรื่องเลี่ยงกฎหมายยังไงล่ะ จีชูก็คงไม่พูดความจริงกับตำรวจอยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากถูกตราหน้าว่า แพ้พวกมือสมัครเล่น แต่ถึงเขาจะบอกความจริงไป ร่องรอยการใช้สกิลของเขามันก็มัดตัวอยู่ดี ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้จีซูเจองานหยาบเข้าแล้วล่ะ เขาได้รับการแจ้งเตือนจากสมาชิกในทีมคนอื่นๆ และมีข่าวลือว่าเขาอาจถูกไล่ออก ดูเหมือนความยุติธรรมจะชนะนะ นายไม่พักหน่อยเหรอ ฉันไม่มีเวลาพอมานั่งพักหรอก จริง แฮ่ๆ ถ้าฉันทำสำเร็จสกิลบานสะพรั่งจะปลุกความสามารถพิเศษของฉันขึ้นมา หรือพูดอีกอย่างก็คือฉันจะได้รับสกิลใหม่ เยอะ หัว หัวอีกแล้ว อันนี้หัวอีกแล้ว ปัง บานสะพรั่งปลุกความสามารถพิเศษ เรียกการโจมตีของคุณ เมื่อคุณเอ่ยนามสกิลของคุณ ประกาศว่าคุณจะตีตรงไหนก่อนจะโจมตี พลังของคุณจะเพิ่มขึ้น คำพูดไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับการกระทำของคุณ ไอ้เหี้ยนี่มันสกิลเหลี่ยมนี่หว่า ปัง ฉันไม่คิดว่าวิธีนี้ที่ใช้กับจีชูจะได้ผลดีขนาดนี้นะ ชาติที่แล้วฉันก็ไม่เคยเห็นสกิลนี้เลย สกิลดีๆที่ทำให้คนอื่นคิดว่าฉันเพี้ยน <laughs> เกลียนนะมึง ลูกจะไปออดิชั่นเพื่อออก
ลูกจะไปออดิชั่นเพื่อออกรายการโชว์ฮันเตอร์เอาตัวรอดงั้นเหรอ
ครับ ผมแค่รอดูเฉยๆก็พอครับ ผมจะ ครับ แค่รอดูเฉยๆก็พอครับ ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็น ฮันเตอร์รุ่นต่อไป รายการทีวีที่อุทิศให้กับการค้นพบและให้คำปรึกษาแก่ฮันเตอร์หน้าใหม่ ในที่สุดก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้ว
แต่มันเป็นรายการโชว์ การแข่งขันคงสูงไม่ใช่เหรอลูก
ปล่อยลูกไปเถอะ จะประสบความสำเร็จได้ไงถ้ายังไม่ให้โอกาสตัวเอง
อ๋อ เหรอ ที่ธุรกิจคุณเจ๊งก็เพราะคุณให้โอกาสตัวเองสินะ
นี่คุณจำเป็นต้องขุดเรื่องนั้นมาพูดอีกไหม ฮ่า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  ถ้าผมชนะการแข่งขัน ผมจะได้เข้าร่วมสถาบันและมีทีมมาให้ผมเลือกเข้าถึง3ทีม รวมถึงเงินรางวัลก้อนโตและพวกเขาจะสั่งทำอาวุธให้ผมโดยเฉพาะด้วยครับ
เหรอ แม่แน่ใจว่าพวกเขาจะ บ่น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  ยังไงซะการแข่งขันก็สูงมาก
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ หืม
โอเค ถ้าแพ้ขึ้นมาอย่ามาร้องไห้กับแม่นะ เข้าใจมั้ย
มันต้องเป็นโชว์ที่มีการแข่งขันสูงมากแน่ๆ เนื่องจากพวกเขากำลังเลือกผู้สมัครที่มีแววมากที่สุดสำหรับฮันเตอร์ลีกจากทั่วประเทศ แต่เพราะแบบนั้นผู้เล่นชั้นนำเลยมีแรงจูงใจสำคัญแม้ว่าพวกเขาจะไม่มาเป็นอันดับแรกก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน พวกเขาก็แค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากมือสมัครเล่นจำนวนหนึ่งเท่านั้น พ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ฉันเคยมีถ้วยรางวัลมากมายอยู่ในมือ ฉันจะไม่มีวันแพ้มือสมัครเล่น ฮันเตอร์รุ่นต่อไป ทำแบบทดสอบพาร์ท3 ต่อสู้กับหุ่นจำลองภายใน3นาที ผ่าน